นี่เป็นการแพ็คสินค้าโดยที่ไม่ใช้โฟมเป็นก้อนหรือโฟมเป็นแผ่นเหมือนสมัยก่อนนะฮะเรียกวิธีการทำแบบนี้ว่า foam in place นะฮะเป็น PU โฟมหรือโฟมโพลียูรีเทนแบบขยายตัวในถุง เป็นสารเคมีเหลว 2 ชนิดที่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่ใช้ผลิตโพลียูรีเทนคือโพลีออลและไอโซไซยาเนตเมื่อฉีดโฟมเข้าไปในถุงพลาสติกจะเกิดปฏิกิริยาขยายตัวเป็นโฟม โฟมจะพองตัวและแข็งตัวในถุงทำให้ได้รูปทรงที่พอดีกับสินค้าและกล่อง เมื่อโฟมแข็งตัวแล้วจะมีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงนะสามารถรับน้ำหนักซับแรงกระแทกของสินค้าได้ดีมากนะฮะตัวนี้จะมีการใช้บ่อยในโรงงานอุตสาหกรรมส่งสินค้าหนักหรือว่าเปราะบางเช่นเครื่องจักรอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่องมือแพทย์อะไรประมาณนั้นนะฮะแน่นอนนะทุกวันนี้เราซื้อของออนไลน์กันมากกว่าเดินตลาดเพราะง่ายและสะดวกนะฮะบางคนนี่เดือนหนึ่งเดินตลาดกี่ครั้งนับครั้งได้เลยฮะแต่ช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยผมว่าแทบทุกวันแน่นอนนะสั่งสินค้าไปแล้วพอสินค้ามาส่งอันดับแรกเลยต้องดูก็คือ packaging การแพ็คสินค้ามาส่งให้เรานะคือแพ็คสินค้ามาดีมาสวยเนี่ยก็มั่นใจได้ระดับหนึ่งว่าเราจะได้สินค้าที่ดีและมีคุณภาพจนถึงมือเรานะฮะสินค้าออนไลน์ทุกวันนี้ใช้เวลาจัดส่งไม่นานนะฮะบริษัทขนส่งมีเยอะต้องทำการแข่งขันกันแย่งตลาดแย่งลูกค้ากันนะทุกวันนี้นะ